สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Plant Kingdom นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำต้นไม้ที่หอแล้วค่ะ ซึ่งไม่ต้องใช้ดินก็สามารถที่จะปลูกได้ค่ะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยที่จะอยู่หออยู่คอนโด หรือว่าอยู่อพาร์ตเมนต์นะคะ แต่ว่าอยากจะหาต้นไม้มาปลูกไว้ที่ห้องเนี่ย เราก็จะมาแนะนำต้นไม้น้ำค่ะ ที่สามารถที่จะปลูกในน้ำได้ดูแลง่าย แล้วก็ไม่ต้องรดน้ำทุกวันค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะว่ามีต้นอะไรบ้าง
มาดูต้นแรกกันเลยนะคะ ก็คือต้นพลูฉลุนั่นเองค่ะ ต้นนี้นะคะ นอกจากจะเป็นไม้ฟอกอากาศแล้ว แต่ก็ยังสามารถที่จะเลี้ยงในน้ำได้อีกด้วยค่ะ แล้วก็ลักษณะของใบเนี่ย มันก็จะมีลักษณะเป็นรูคล้ายๆว่าถูกฉลุเอาไว้ ซึ่งมันก็สามารถที่จะตกแต่งห้องเป็นไม้ประดับได้อีกด้วย ต่อมานะคะก็คือที่เห็นอยู่ในแก้วชานมไข่มุกอันนี้นะคะ ก็เป็นต้นมิ้นท์ค่ะ หรือว่าต้นมิ้นท์ประดับนะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วก็แสดงว่ามันเป็นไม้ประดับค่ะ และก็สามารถที่จะเลี้ยงในน้ำได้อีกด้วยค่ะ ต้นที่สามนะคะ ก็คือต้นลิ้นมังกรค่ะ ต้นนี้นะคะอาจหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นว่ามันสามารถเลี้ยงในน้ำได้จริงๆหรอ แต่ว่ามันสามารถเลี้ยงในน้ำได้จริงๆค่ะ แล้วก็เป็นไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ที่มันสามารถที่จะฟอกอากาศได้ โดยลักษณะของใบเนี่ยของพันธุ์นี้มันก็จะเป็นสีเขียวนะคะ และอีกหนึ่งต้นนะคะที่รู้จักกันดีเลยก็คือต้นพลูด่างค่ะ ต้นพลูด่างก็เพื่อนๆก็น่าจะทราบกันดีแล้วนะคะว่ามันสามารถที่จะเลี้ยงในน้ำได้ อันนี้เราก็ขอมาจากเจ้าของหอเนาะ พอเอามาเลี้ยงในน้ำเนี่ยระบบของรากมันเนี่ยก็จะเดินดีมากเลย มันก็จะออกรากเต็มมากเลยค่ะ และที่เห็นมาเป็นก้านยาวๆอันนี้นะคะ ก็คือต้นไผ่กวนอิมค่ะ อันนี้มันก็จะออกแตกหน่อมาใหม่นะคะ และส่วนที่เป็นใบด่างอันนี้ก็คือจะเป็นต้นเปเปอร์โรเมียด่างค่ะ สามารถที่จะเลี้ยงในน้ำได้เช่นเดียวกันค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็เราก็จะเห็นว่ามีใบอะไรใช่ไหมคะ ใบอันนี้นะคะคือใบกวักมรกตค่ะ ซึ่งใบกวักมรกตเนี่ยมันก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ด้วยการปักชำน้ำได้อีกด้วยค่ะ แล้วนอกจากใบกวักมรกตที่สามารถที่จะปักชำได้แล้วนะคะ ในส่วนของกิ่งก้านของกวักมรกตเนี่ยก็สามารถที่จะนำมาปักชำได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ คงจะได้รู้จักต้นไม้ที่สามารถที่จะเลี้ยงในน้ำได้ แล้วก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากมายค่ะ ก็ลองไปหาปลูกกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย